ของก็คืนแบบนี้จังไดบาด่
แม บาดนี้
จักของยังเพิ่นบ่ขึ้นก็เลยไปหาหมอ
เอาเป็นอย่างคือจังเมาเซเว่นแถวนี้
ยันนาว่าเฒ่าคืออาจารย์สุริยันบ่
มียาอยู่3ให้3เม็ดเท่านั้นคืนนั้นบ่ได้ให้3เม็ดว่าซั่น
ว่า
กินลงไปให้ใส่คำว่าปิ้น
กำลังทานข้าวเช้ากันนะครับในเช้านี้
เมียตาย
ว้า สวัสดียามเช้าอากาศสบายๆปลายเดือนมีนาคมที่ เขาสกบูติกรีสอร์ท อำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ชมบรรยากาศยามเช้าอยู่ที่นี่นะครับ เป็นช่วงปลายเดือนมีนาคมแต่ว่ามีทะเลหมอกค่อนข้างจะหนาตามากๆเลยนะครับ นี่ก็คือเขาสกรีสอร์ท
ตอนเช้า
เขาสกบูติกรีสอร์ท ตอนนี้ก็จะมี นักท่องเที่ยวนะครับก็กำลังจะขึ้นมา ทานข้าวเช้ากันอยู่ที่ เขาสกบูติกรีสอร์ทนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้มาพักอยู่ที่นี่เหรอครับ
ค่ะ
อ๋อเดินทางมาจากไหนครับ
มาจากร้อยเอ็ดค่ะ
โอ้แสดงว่าทริปนี้ผมเห็นแต่พี่น้องทางจังหวัดร้อยเอ็ดมาเยอะเลย
จ้า
นะครับโอ้ยินดีต้อนรับพี่น้องจากจังหวัด LA นะครับ เชิญครับเชิญ
จ้า
นี่ก็คือบรรยากาศที่เขาสกบูติกรีสอร์ทแห่งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ หมอกปกคลุมไปทั่วเลยปกติเราจะเห็นทะเลเราจะเห็นภูเขานะครับ แต่วันนี้เช้านี้เราจะไม่เห็นภูเขาเลยเห็นแต่หมอก จะสังเกตเห็นว่าที่พักตรงนี้มันจะอยู่บนภูเขานะครับที่เรามองจากที่สูง นี่ก็จะมีนักท่องเที่ยวที่มาพักอยู่ที่เขาสกรีสอร์ทแห่งนี้จำนวนมากมายนะครับ สวัสดีครับ
10 บาท 10 บาท
สวัสดีครับมาจากไหนคะเนี่ย
101ค่ะ
โอ้แสดงว่าทัวร์มาจากร้อยเอ็ดเยอะเลยวันนี้ผมเดินผ่าน มา
How are you?
สบายดี
I'm fine, thank you.
ผม This is a book.
This is a book. This is Nitaya Tiwapat.
โอ้
I'm from United States.
เพื่อนสวัสดี Happy Birthday สวัสดีแม่ส้ม โอ้โห เยี่ยมมากเลยใช่ไหมบรรยากาศดีนอนหลับดี Happy Birthday สุขภาพร่างกายแข็งแรง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยตลอดไปเพื่อนรัก นะครับ <laughs> นี่ก็คือนักท่องเที่ยวนะครับ จาก ทั่วสารทิศอ่ะเห็นหลายๆที่ก็จะมาจากร้อยเอ็ดนะครับทริปนี้จากจังหวัดร้อยเอ็ดค่อนข้างจะเยอะเห็นว่า36คนว่างั้น นี่ก็คือบรรยากาศยามเช้าที่เขาสก บูติกรีสอร์ทแห่งนี้นะครับ มีที่พักค่อนข้างเยอะนะครับหลายหลัง เป็นทางลงอยู่บนยอดภู นวลมากนะครับพากันถ่ายรูป
หนึ่งสอง
น้องเนี่ย
ที่ดีจี อะตูข่อยบอก
กำลังทานข้าวเช้ากันนะครับในเช้านี้ แต่ว่า ไม่รู้จะได้ทานข้าวไหมเพราะว่า แต่ละกลุ่มแต่ละก้อนก็พากันถ่ายแต่ละภาพนะครับ สนุกสนานกัน สนุกสนานกันทั้งวันเกิดด้วยวันนี้วันเกิดเพื่อนรักนะครับคุณหนุ่ยและก็ผมพรุ่งนี้ นี่ก็คือบรรยากาศในยามเช้าที่เขาสกบูติกรีสอร์ทที่อำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีแห่งนี้นะครับ ดูบรรยากาศในยามเช้าของวันนี้นะครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆก็พากันสนุกสนานในการเก็บภาพถ่ายภาพ อีกประมาณสัก3 โมงเช้าก็จะเดินทางไปที่ เขาสกแล้วก็ไปที่ เขื่อนเชี่ยวหลานนะครับที่สุราษฎร์ธานี ชมบรรยากาศครับ <laughs> มันเสียงยังคู่มันจะทางไหนเนาะ <laughs> เท่มากเลยพี่แดง <laughs> อร่อยไหมคะ มีความสุขมากเลยใช่ไหม
หันหน้ามา เอ๊ะ
ครบแล้ว อร่อยไหมครับ <laughs> ครับผมมีแต่คนสดใสสวยๆทั้งนั้นเลยวันนี้ นี่ก็คือบรรยากาศอยู่ที่เขาสกบูติกรีสอร์ทแห่งนี้นะครับที่อำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานี อร่อยไหมครับ
แซ่บมากค่ะแซ่บ
แซ่บเวอร์เลย โอเคค่ะ นี่คือบรรยากาศอัน สนุกสนานนะครับของทริปทัวร์เขาสกรีสอร์ทจาก LA นะครับในเช้าของวันที่ 25 มีนาคม 2566 วันนี้ ความสุขเป็นอย่างมากเลย จ้ะ <laughs> นี่ก็อีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นบรรยากาศที่มีความสุขชื่นมื่น วันนี้ Happy Birthday กับเพื่อนรักนะครับ คุณหนุ่ยชัยชนะยิ่งรัตนสุข ครับผม ขอให้มีความสุข <laughs> พวกนี้สลับกัน นี่ใช่ คุ้นเพราะว่าผมดูรูปตลอดผมรู้อยู่
แต่ว่าคนอื่นเขาเจ้าว่าคนนี้เป็นอาย
<laughs> แม่นว่ะ <laughs> เออเนาะแต่ก็ใช่นะ
อีหลีตั้งแต่ไปเกาหลี
ใช่ใช่
แม่นครับที่เป็นน้องแฟนเอ้าหนูนึกว่าอาจารย์ชัยชนะเป็นน้องชายพี่วะนะ
จะ ใช่แล้วแหละ มันก็เหมือน
ก็ไปเกาหลีไง
ก็เหมือนกับหมอเน็ตก็ลุงก็ถือว่าเป็นคนได้รู้เลี้ยงมาเนาะ <laughs> โอเค
สาวซ้ำหน่อยมาก เอาสาวซ้ำหน่อยมาบาดนี้ว่าของบ่คืนบัดนี้จังได๋บาดนี้
แม่นบ้าน
จักของยังเพิ่นบ่คืนก็เลยไปหาหมอ
เอาเป็นอย่างคือจังเมาใส่คนแถวนี้
ไปหาหมอหมอก็เลยว่าไปหาหมอกินเซิร์ชในกูเกิลกูเด้เพิ่น
เป็นอย่างคือเหลียวเบิ่งลุงตำลงเลยบางสัน
เซิร์ชไปพอว่า เพิ่นเลยว่าหมอคนนี้สามารถเฮ็ดให้ได้ตลอดเวลา
เบอ
เพิ่นก็เลยไปปรึกษาหมอหมอก็เลยบอกว่ามียาอยู่3ให้3เม็ดเท่านั้นคืนนั้นบ่ได้ให้3เม็ดว่าซั่น
ตลอดเวลาว่าซั่น ว่า
กินลงไปให้ใส่คำว่าปิ้น มันสิดงกันนี่เลย
<laughs> โอ้ยปูหัวก็ได้
ใช้คำว่าปิ้นมันจะดงขึ้นทันที
เออ
วันนี้ถ้าเอาลงเป็นยังไงคุณหมอใครบอกว่าปิ้นปิ้นมันก็จะยุบลงเลย บัดนี้เพิ่นก็เริ่มเอาได้มาแล้วเนาะเม็ดละหมื่นไหมค่ะซื้อมา30,000บัดนี้ก็เลย
นี่ก็คือภาพรวมในยามเช้าของวันนี้นะครับที่กำลังทานข้าว หลังจากทานข้าวเสร็จก็จะเก็บ สัมภาระต่างๆนะครับไปกับรถตู้เพื่อที่จะไป เขาศกสุราษฎร์ธานี ไปเที่ยวแก่งเชี่ยวหลานนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศยามเช้ากำลังทานข้าวกันอยู่
แม่นี่แหละกลัวเจ้าของอาบเพิ่นแหม่รอคอยกันดู
แถวนี้ทานข้าวต้มแต่ว่าหมดแล้วกินแป๊บเดียวหมดแล้ว
ต้องส่งให้กันดูเขาจะได้นอนหลับฝันดี
ก็เลยว่า ผลได้ผลแต่ว่าผลได้ผลลุกขึ้นมาให้ผู้เฒ่าของ นี่แน่ มันเมียตลอดแล้วเนี่ย
ของหวานคือแตงโม
แตงโม
โอ้
เนี่ยพี่มัก ของโปรดพี่เลย
ฉันว่าบ่กินยังมักแต่สับปะรด
ผู้ตวนเว่อเวอร์กันบักโม่ต้องกินบักโม่เหลียงโว้ยบ่มีดอกบักโม่เหลียงนั่น
โอ้มีจอทั้งหน้าทั้งหลังนำดีเว้ย
ถ้าโกโปรเก้ามันจะมี
เออดีเว้ย
9 10 11มี
เขาบอกว่าหู
เออ
เจ้ามีนี่ไม่จิ้มแขวเจ้าอ่ะ
พยายามใส่
เป็นบ้าอยู่ผู้เดียวติ
นี่ไหมขนมอันมาว่าง
ขนาดเรานอนหน่อยได้เรายังหนานุ่มเลย
ลุงดำรง อันยันนาว่าเฒ่าคืออาจารย์สุริยันบ่
เอาวะ
ขอบคุณครับลุงศักดิ์
เมียตาย
ว้า ลุงลูกมาจากไหน เอาเด้ออยู่อ่ะ
ป้าแถวสีกา
ป้าเตียวตื่นหยวบรถ
บังอาจ
บังอาจ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ในทริปหน้าสำหรับทริปนี้ สวัสดีครับ